ซีหนึ่งเทคหนึ่งวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP และลาวสตาร์ งวดประจำวันที่ สี่ ใช่หรือเปล่า <laughs> สี่กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแล้วจ้ะ action <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องกราบขออภัยพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยหาวครับ ก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว <laughs> มาทำคลิปให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันเพราะพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานทุกวันครับทุกวันนี้ทำงานแล้วลูกๆเปิดเทอมแล้วด้วยก็ เออทำงานทุกวันฮะออกจากบ้านก็หกโมงกว่าง่วงนอนมาก ขออนุญาตหาวตอนนี้นึงนะฮะ อย่าหาวตามกันนะ <laughs> ต้องขออภัยกันด้วยครับ ก็อยากจะแบบว่าเออกดแล้วก็อัดอัดวิดีโอใหม่เนาะแต่เพราะว่า คือเราก็ไม่อยากให้มันเสียคลิป <laughs> ไม่อยากให้มันเสียเวลานะฮะอ่ะโอเคครับ เรามาดูกันเลย วันนี้ครับจะมาวิเคราะห์ฮานอยให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับวันที่สี่กุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันก็อย่าลืมกดไลค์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 กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันไว้ครับช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขจ้ะ ท่านใดนะครับอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครกด กระดิ่งแจ้งเตือนครับผมสัญญาผมจะไม่หาวแล้ว <laughs> อ่ะเนี่ยเวลาเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนะฮะ ไม่ง่วงนอนไม่มีหาวตาใสปิ๊ง <laughs> ตอนพูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยหาวจังเลยอะ เสียความรู้สึกเสียบุคลิกหมด <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ เริ่มต้นกันที่ลาวสตาร์ก่อนนะฮะ เก้าสี่แปดครับ เก้าสี่แปดสองหกฮะลาวสตาร์ อ่าจากการวิเคราะห์ครับพี่ๆผมไปไวนิดนึงเนาะ มาวิ่งรูทสองครับ อ่า แล้วก็หกสองถ้าใครเล่นนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับลาวสตาร์จ้ะอ่า ต่อมาเป็นฮานอยพิเศษครับใช่หรือเปล่าฮานอย VIP เจ็ด สามหกหนึ่งแปดครับจากการวิเคราะห์นะฮะ วิ่งรูทหกครับอ่าเจ็ดสามหกใช่ไหมฮะ เจ็ดสามหกอ่ะ วิ่งสามถ้าท่านใดวิ่งนะ ก็อย่างที่บอกครับการเล่นของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะฮะ อ่าผมทำคลิปขึ้นเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ต่อมาครับ เอ่อ ห้าโมงครึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองหลุดครับฮานอยพิเศษ อ่า ต่อมาครับ ฮานอยปกติฮะ ดั้งเดิม สามสี่เก้าศูนย์ศูนย์ จากการวิเคราะห์พี่ๆทุกท่าน สามสี่เก้า สามสี่เก้า ศูนย์ศูนย์ หลักร้อยมาไหม อ่า ถ้าใครเล่นหลักร้อยเอาไปวิ่งก็ได้ไปครับ หรือว่าถ้าใครเอาแปดไปวิ่งก็ไม่เป็นไรฮะ มีเข้ามีหลุดบอกไปตามตรงครับ อยู่ที่การเล่นของแต่ละท่านเนาะ ที่ผมแจ้งไว้ฮะ สามแปดเก้าก็ไม่ได้เป็นสามสี่เก้าทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ เรามาดูวันนี้กันก็เริ่มต้นที่ฮานอยปกติก่อนเลยฮะ สามสี่เก้าศูนย์ศูนย์ครับ สามสี่เก้าศูนย์ศูนย์ จากการวิเคราะห์นะครับ อ่ะ สามวิ่งมา สี่กุมภาพันธ์ครับ สองห้าหกสี่ฮะ ฮานอยปกติฮะ หรือว่าดั้งเดิมนะครับ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันนะฮะ ฮานอยผมคิดว่าห้าครับวันนี้ฮะ ก็หลุดเมื่อวานเนาะ เออ ยังมาวิ่งนะ ถ้าใครเล่นก็ยังถือว่ายังอยู่ในโผครับ ยังไม่หลุดนะฮะ ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ครับ สี่ศูนย์ สี่หก สี่สาม เนี่ย สี่ผมชอบเขียนอ่ะ สมมุติเลขเก้าเขียนเงี้ย เลขสี่ผมเขียน ไม่ใช่ เลขสี่ผมเขียนแบบอย่างเงี้ย คือเวลาเออจะเขียนอะไรเนี้ยมันต้องขีดมานี่แค่แค่บอกเฉยๆ <laughs> ไม่ได้มีอะไรฮะ ต่อมาครับก็จะเป็น ห้าเจ็ดครับ แล้วก็ห้าแปดครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างครับ แปดห้าสี่เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนนะ เหมือนเลขเก้าเนาะ อ่ะ แปดห้าหก แปดห้าศูนย์ หลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้ห้านะครับ การวิเคราะห์นะฮะ ชุดปกติจบลงไปแล้วนะครับ เรามารับชมกันต่อเลยนะฮะ อะไรกันต่อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้กระดาษรกไปหมดนะฮะท่านผู้ชม นี่ผมบอกตัวผมเองนะ <laughs> อ่ะ เป็นฮานอยพิเศษครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองฮะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง จากการวิเคราะห์หลุดครับ วันที่สี่ครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ครับ ฮานอย พิเศษครับ รอบห้าโมงครึ่งครับ จากการวิเคราะห์ฮะ สามครับ สามศูนย์ สามสี่ สามสอง เออ เขียนแบบว่าบรรจงก็เขียนได้ <laughs> สามเจ็ด สามห้า สามหกครับ สามแปด สามเก้าครับ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสอง หลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้สามครับ การวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับ ผ่านไปสองการคำนวณแล้วนะท่านผู้ชม วิเคราะห์ไวมากครับ ต่อกันด้วยฮานอย VIP กันนะฮะ เจ็ดสามหกหนึ่งแปดครับ เจ็ดสามหกหนึ่งแปดก็ มาวิ่งรูทหกนะฮะแล้วก็มาวิ่งสามนะ สี่กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ฮานอย VIP ครับ ทุ่มครึ่งจ้ะ จากการวิเคราะห์ผมคิดว่าสี่กับห้าครับ ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ สี่หก สี่ห้า สี่สาม ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดครับ แล้วก็สี่เจ็ด ห้าสอง สามตัวนะครับ แปดสี่หก แปดสี่ห้า แปดสี่สาม หลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้สี่นะครับ การวิเคราะห์ฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ อ่ะชุดสุดท้ายกันแล้วครับก็คือว่าเป็นลาวสตาร์นะฮะ เก้า เก้าสี่แปดสองหกจากการวิเคราะห์ให้ สองนะฮะแล้วก็หกสองถ้าใครเล่นก็ได้นะฮะ สี่กุมภาพันธ์ สองห้าหก สี่ครับ ลาวสตาร์ฮะ จากการวิเคราะห์นะครับบ่ายสามโมงครึ่ง ห้ากับหกครับ ห้าเก้า ห้าหก ห้าสาม หกเจ็ด หก สี่ หกแปดครับ แล้วก็ห้าแปด หกสามครับสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าสาม หลักร้อยให้เจ็ดตัวเด่นให้ห้านะครับการวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆจ้า